ฮัลโหล ตอนนี้นะคะอยู่ในรถตู้
ได้แล้วค่ะ มาสองคนนะคะ
มืดมากๆใช่ค่ะ
ที่เหลือโดนไล่กลับบ้านไปแล้วนะคะมีแค่แบมกับเน็ตมาสองคน
ไม่ใช่ ที่เหลือโดนแยกรถตู้กันนะคะ เหลือแค่แบมเน็ต Israel เย่
อยู่ในรถพี่ จี ทเวนตี้
โอ้ค่ะถูกต้องค่ะ ตอนนี้เน็ตก็นอนอย่างสบายมากนะคะ อยู่หลังรถ พี่แคทพี่มิวกี้
ฮัลโหล
เห็นไหม
บาย
มีใครอีกอะ
อ่ะพร้อมกันเลย
หมดละ
พี่มาร์ค
พี่มา
นางเล่า
นางงามมาก
เย่เรานะคะก็
ไม่ออกอ่ะ
อยู่กับพี่จี ทเวนตี้ นะคะ แล้วก็อยู่กับแบมแบม
อยากมีแฟน
กินอะไรอะ กินอะไร
อย่าเลย
โฮ้ยเพลงนี้แบบเน็ตชอบมาก เดี๋ยวไม่ได้เราต้องนั่งคุยอย่างจริงจัง
เฮ้ย อย่างนี้มีแสงกว่าเยอะเลยอ่ะเน็ต
เออเนาะ จะบอกว่าเพลงนี้ค่ะ ถ้าน้องมินดูอยู่นะคะ จะบอกว่าพี่เน็ตชอบมาก
เล่นอะไรกันอ่ะสอง
ตอนนั้นเราคุย
นี้
คน
กันแล้วบอกว่าพี่เน็ตจองตัวแล้วนะน้องมิน
ไม่เป็นไรค่ะ
ใช่ก็จะบอกเพลงนี้ตอนทริปที่แล้วอะที่ไปภาคอะไรนะ คือร้องทั้งเฮ้ยช่วยคุยด้วยนิดนึงนะเออไปภาคอีสานแล้วแบบร้องเพลงนี้ทั้งวันเลยชอบมาก
อีสานค่ะอีสาน
สวรรค์ไหมเจ๊
พี่เนทชอบนะทำพี่แบมติดไปด้วยใช่ค่ะร้องทีนึงนี่ติดทั้งวันเลย
จนทำให้แบมร้องด้วย อันนี้นะคะเรากำลังกินนี่เลย
ไปนั่งจีเราไม่ออก
มันคือสาหร่ายยี่ห้อ แบมเน็ต
บาบาบา
แน็ตล่ะ
นี่พี่ดิชามาแล้วอ้าวมืดเลย
อ่ะปิดไฟ
นี่รถออกแล้วนะคะบอกเอ้ยหาสปอตไลท์ก่อน นี่ รถออกแล้วนะคะ ตอนนี้พวกเราก็กำลังเดินทางไปหาดใหญ่นะ
ได้แล้วค่ะ
นี่ไงเนทกินไหมกล้วย
ไม่จะอัพไหมเนี่ย
ไม่เอาค่ะ
อ้าว
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันนะจ๊ะชาวหาดใหญ่พรุ่งนี้
บาย
บาย
มากินหนม
บ๊ายบาย
ตกพี่ตกใจนะตัวเอง
บ๊ายบาย